หนึ่ง เมียกูตาย เพชรล่าของกูตายเพราะมึงคนเดียว ทหาร เอื้อมึงก็ฆ่า
เอ้ย
มึงก็เตะกูลอยฟ้า ตอนนี้มึงฆ่าเพชรล่าเมียกู กูยังไม่ได้แทรกกับเพชรล่าเลย
ตอนนี้
กูยังไม่ได้ไปอะไรกับร่องพระจันทร์ของเพชรล่าเลย เพราะมึงคนเดียว แอนนี
ข้าคือเพ่ตรา
ตาย เฮ้ย ฟันแม่ง โอเค
ข้าคือเพตราแห่ง ฉันสวยปะล่ะ
สวยตายอะไรสัตว์ ก็สวัสดีค่ะนะครับท่านกำลังอยู่ในรายการอี้คุงผจญภัยนะฮะ
นี่
ก็ซึ่งวันนี้
เพตราหล่อลื่นเคยเห็นเปล่า
เรามาผจญภัยกับเกม Attack on Titan 3D นะฮะ ตอนนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนก็คือ ใครฮะ
เราอยู่กับเจเทซี่เหมือนเดิมครับ
ผมครับ อ้าวหลุด
อ้าวกล้องหลุดครับ โอเคตอนนี้เราอยู่กับใครครับใครอีกครับหนึ่งคนหนึ่ง
เจเทซี่ครับ
ไม่มึงครับอีกคนนึงครับ
ผมครับ
กล้องครับกล้องอะไรครับ
เราคงเป็นภัยที่อีกล
ครับก็คงจะไฟถูกแล้ว
แล้วใครหลุดล่ะครับ
ไอ้กล้องแม่งหลุดไปแล้ว
<laughs>
ไอ้กล้องขี้ไม่ลาดไอ้กล้องขี้ไม่ลาดไอ้กล้อง
ำพ่อแล้ว
ใครมันช่างเล่นเล่นใครเข้ามา
กูนี่แหละ ไอ้กล้องหรือเปล่า
เราเอง
เสร็จดิ
ไอ้ชะนีขี้ไม่ฟอมึงนะมึง
โหเขาบอกว่าแอนนี่เป็นเด็กแว้น
เรียบร้อยมาฟันคอมาฟันคอมาฟันคอ
อยากรู้ว่าแอนนี่เป็นเด็กแว้นยังไง
ไม่รู้สินะ มาฟันคอมาฟันคอ
นี่ผมเหลืองไงผมเหลืองไงผมเหลืองเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
อืม อืมอืมอืม
<laughs> เด็กแว้นมาดิเด็กแว้
มันเกี่ยวที่อะไรกับผมเหลือง
น
เฮ้ยอยากฟันคอมั่งไอสัตว์ อยากฟันคอมั่งอ่ะพวกมึงแม่งฟันกันทุกคนเลยทำไมกูไม่เคยได้ฟันสักทีวะ อาจจะวิ่ง
เออใครโดน
กูเปลี่ยนดาบเสร็จเมื่อ กูเพิ่งเปลี่ยนดาบเสร็จแม่งก็มาต่อยกูไล่เหี้ย มึงอย่าให้
ใครตองแต่งตองแต่ง
กูแปลงร่างนะมึงกูจะแม่งไปมุดล่องพระจันทร์ของมึงเลยสัตว์เอ้ย
เคยเห็นฝรั่งคนหนึ่งอ่ะเล่นนั่นแหละเอเลนหัวโดนแอนนี่
อ๋ออันนั้นเคยเห็นอยู่
ผ่าหัวขาดเลยอ่ะ
โอเค
เอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เจ๊
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย
ลองมาจันของกูของมึงกูขอดมมึงหน่อยเอื้อ ไอ้เหี้ยค้าง กูเห็นชิ้นสองตัวเองถูกตัดต่ออยู่เนี่ย เอื้อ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 
ใครอยู่บนนั้นมา
เพชรล่าก็ถูกกระทืบศพต้นไม้แล้วเว้ยเฮ้ย
ฉันคือเพตรา
ศพเพชรล่าเนี่ย
มาเพตรา
กล้อง
นะ
ทำไมมันเงียบไปวะ
ที่เจ็ดพูด
ที่เกียจพูดแล้วมึงจะมาแคสเกมได้ยังไงวะ
เอ้ย
นั่นล่ะ
ไอ้เหี้ยกูขอฟันคอมั่งดิ
เอาหมดเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ล้มต่อซะแอนนี่มึงไม่ต้องลุกไอ้สัตว์
เอ้ย
สุดยอด ฟันต่อพี่น้อง
มันลุกอีกแล้วมันลุกอีกแล้ว
จะ
ลุกต่อมึงก็ล้มต่อซะแอนนี่
เอื้อ
ลุกต่อมึงก็ล้มต่อลุกต่อก็ล้มต่อ
ไม่นะ ฉันได้ดูแต่เพื่อนโดนกิน
โอเคล้มแล้วมาฟันต่อโอ้โหล่องมหัศจรรย์ของแอนนี่มันทั้งสุดยอดจริงล่องมหัศจรรย์ล่องมหัศจรรย์
เราแล้วเราต้องตาม
ล่องมหัศจรรย์
กดกินแหละ
ฉันได้ดูแต่เพื่อนโดนกินเห็น
เฮือ
อามินอ่ะโอ้
โอ้โห
โอ้โหตายรวด Double kills
ทริปเปิลคิวมาเหอะ
แอนนี่อีฝรั่ง
โอเค กูเกิดพอดีเลยอ่ะ
แอนนี่เขาบอกว่าเป็นฝรั่ง
ฮะ
ฝรั่งขี้นก
แอนนี่ขี้ไม่ได้แอนนี่ขี้ไม่ได้
แอนนี่
ฟันขาไม่ถูก เพื่อตาย
เออ
ซึ่งตอนนี้อยู่เล่นอยู่ในโหมด Attack on Titan เอ้ยแม่ เล่นอยู่ในเวอร์ชัน 2.0
เอ อ
ไอ้เหี้ย double kill เลยเหรอ กูปีนต้นไม้เอเลนบินได้เอเลนจงบินไป
ช่วยหนูด้วยหนูโดนกินเฮ้ย่โดนแอนนี่
สู ล่อง
เคยเห็นแอนนี่คานเปล่า
มหัศจรรย์ของแอนนี่เว้ยเฮ้ย ล่องมหัศจรรย์ของแอนนี่มันช่างน่าดมมาเช่นนี้มันน่าช่างน่าซบไซเลยเช่นนี้ ล่องมหัศจรรย์ของแอนนี่ ทำไมมันช่างน่าซบไซเลยเช่นนี้
อามี่อามี่
นูนเต่งเบนเด่นเป็นประกายเชียว
เคย อามี่อามี่
ฮะ
เคยเห็น เคยเห็นแอนนี่คานเปล่า
ก็ไม่รู้สินะ
เคยเห็นแอนนี่คานเปล่าล่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
เราเคยเห็นนะ
ตอนเป็นเด็กไงเหี้ย
ตายรัวๆเลย
แอนนี่คานตอนเป็นไททันอะ
ไม่มีหรอก
โอ้ยไม่โดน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 
ฟันแม่งเลย เฮ้ยท่านผู้ชม
โอ้ยโดนตบ
เอาใจช่วยผมหน่อย ไอ้กล้องกูฟันมันล้มแล้ว
มาแล้ว
กล้องผจญภัย
อ้าวเฮ้ย
กล้องผจญภัย
ไม่ทันแล้วล่ะ
ล้มอีกแล้ว
อืม
มาแล้วเพตราสุดสวยมาแล้วจ้า
อ้าวเฮ้ย โอ้สวย
เพตาสุดสวย
โอ้โหเพตราฝันไม่ถึงจ้าเอา
อยากฟันคอมั่งอ่ะ ฟันคอหน่อยเหอะไอ้นี่ นี่ฟันคอฟันคอ
เพตราสุดสวยรู้หรือเปล่ามันสวยขนาดไหน
ก็ไม่รู้สินะ สวยตัวล่องมา
สวยยัน
เอื้อ
โอ้
สวยตัวล่องมหัศจรรย์ใช่ไหม
ตูดใช่ไหมล่ะ
ร่องมหัศจรรย์ก็คือร่องนมไม่ไรเฮีย
เออ กล้อง
นม
อย่าตาย
นมนม กูเกิดแล้ว
ความหวังของมนุษยชาติ
กูเกิดแล้วกูคือของมนุษยชาติคนลอกคนต่อไป
อย่าเตะอย่าเตะ อย่าเตะอย่าเตะ
เพื่อนของฉันเพชรล่าสุดสวยจ๋าเมียกู
แอนนี่แอนนี่ อย่าเตะอย่าเตะอย่าเตะ
เมียกู
อย่าเตะอย่า
เมียกู
เออ
แม่งเอ้ย
แต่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 
เจ็ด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 
นะ
เป่าดิ
อ๋อคุยเหรอ
ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่ามาไฟต่อไฟต่อ
ไปต่ออย่านอกเรื่อง
ผมคิดสโลแกนให้เจ็ดได้แล้ว
เฮ้ยได้เฉยเลยว่ะ
ผมคิดสโลแกนให้เจ็ดได้สโลแกนหนึ่งละ เจ็ดเคซี่รายการดีดนตรีไทย
อีเฮ้ยใครฉาก
อ้าวเฮ้ย
กูจัดการเองท่อนนี้ มึงทำอะไร มึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร มึงทำอะไรแอนนี่แอนนี่สุดที่รักของกูแอนนี่จ๋าขอโซโล่มาสักหน่อย
มีตัวข้าน
ไหนตัวคานมึงอะล่อมาดิ
รออะไรมาแล้ว
ไหน เอากูเจอละ เตะแม่ง
อุ้ยปิวเลยตัวคาน
เออล่องมาจันอยู่ไหนอะ ล่องมาสจันอยู่ไหนอะ ล่องมาสจันของแอนนี่อยู่ไหนอะ ล่องมาสจัน
แอนนี่ไปแล้ว
ไม่นะล่องมาสจันของแอนนี่ยังไม่ได้ซบไซเลย รอไว้รอไว้
ก็ลองมาหาจารย์แอนนี่ไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ไม่
ย
ไอ้เหี้ยท่านหน้าเหี้ย
เพตราโดนกินครับ
ไม่นะเพโทล่าเมียฉัน
ไม
กล้อง
่
ไม่ตาย กูช่วยไว้ทัน มึงใช่ไหมที่มาแดกเพทล่าเมียกู มึงใช่ไหมที่มาแดกเพทล่าเมียกู มึง
อ้าวเฮ้ย
กูเพิ่งช่วยมันมามึงก็ตายแล้วเหรอไอสัตว์ไม่รักษาชีวิตมึงเลยนะไม่เหี้ย ไม่
อ้าว
เลือดกระฉูดเลยเมื่อกี้
มา
มึงทำอะไรเพื่อน
ตัวนี้เพตราของงามๆเลยโอ้โหตบหา
พระแสงเหรอตัวหาพระแสงเลเซอร์เหรอ
เอ้ยยาตัว เอ้ยตอนนี้ของงามๆตอนเนี้ยของงามๆยา
มึงทำอะไรเมียกูมึงทำอะไรเอ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู
ไอ้ตัวนี้ตัวสุดท้ายของ
กูขอ เพราะคุยไม่ได้ฟันคอเลย กูขอเป็นพระเอกสักวันนึงเถอะ
ล้อค่าทั้งสี่อ่ะ
yes เค
โอ้โห
กูได้ฆ่าตัวตาย ยิงคู่สีเขียวฉลองฉลองฉลองยิงคู่สีเขียว ยิงคู่สีเขียว
กดเอ็นป๊อก
ยิงคู่สีเขียวดิ
แน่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 
สุดยอดท่านผู้ชม
ชนะแล้วเห็นไหม
โอเลไฟยซานี่อาซี
ทำไมตายกันน้อยจังวะ
ตายกันน้อยจัง <laughs> มึงก็เลยตายช่วยใช่ไหม เดี๋ยวผมเกาขาแป๊บนึงท่านผู้ชมผมคันขา โอ้เหี้ยคันขาใช่ไหม สงสัยเป็นลมพิษมั้งนี่
หมดตูดเหรอ
ลองมาจันขอยนี่กูขอซบหน่อย
โอ้
ลองมาสจัน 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 ลองมาสจันอยู่ไหนกูขอซบหน่อย กูขอซบหน่อยลองมาสจัน ไอ้กล้อง
เป็นตัวครับ
เปลี่ยนเล่นเป็นตัวอะไรวะ
มีทักษะ
มิกาซาแฮกเกอร์แมน เนี่ยห้อยอย่างเท่ครับพี่น้อง
ห้อยตรงช่องมหัศจรรย์ไง
ล่องมหัศจรรย์ล่องมหัศจรรย์พูดให้มันถูกหน่อยเจส ให้เกียรติแอนนี่เมียกูหน่อย ล่องมหัศจรรย์
เพตราชอบใคร
ใครเข้ามา
ไอ้เจ๊เจ๊
วอต อะไรก่อน
เจ๊
อะไร
ใครเข้ามา
เอาไอดีมึงมาดิ
แขกไม่ได้รับเชิญกำลังเข้ามาในรายการของอีคุงผจญภัยเลยครับพี่น้องเขาคือใครกัน ไม่มีใครรู้ชื่อของเขา
เฮ้ยมีกระสาโคตรเกรียนอ่ะ
<laughs> นี่กษัตริย์เกมตรงไหนวะ
เจ๊เจ๊
ดูดิ เมื่อกี้ล้มสองทีอะ
เอเลนเกียนกว่าเกิดมาปุ๊บฟันแม่งเลย ไปล่าแม่ง
เจ๊ ไป
เอื้อถูกเตะตาย
เอาไอดีมาดิ
อะไรวะ เอ้าอยู่ดีๆแม่งก็มา ID อะไรวะ
เออ นั่นแหละ
อะไรวะ งงคนเดียวครับพี่น้อง ท่านผู้ชมในรายการอีคุงผจญภัยครับ เขาเป็นใครกัน
มนุษย์ต่างดาวครับ
คนต่างดาว
บุคคลน่าสงสัย
น่าสงสาร ไอ้เหี้ยอะไรนักหนาวะ
โอ้ย เอเลน
เอเลนขี้ไม่ลาดเอเลน
เอเลนกระจอกจังมีกระตาจีบผมละ
ลองของเลยเจ๊ เจ๊
ขอโทษนะตอนนี้กำลังถ่ายรายการอยู่เพิ่งมา อ้าว กล้อง
อ้าวมาแอนนี่ฟัง
ก็ไม่รู้สินะเฮ้ย ได้ damage งานแล้วเว้ยเฮ้ยได้ damage งานแล้วแอนนี่เอ้ากล้อง
โอ้
มึงทำอะไรเพื่อนกูแอนนี่มิกาสะเมียกูอีกคนนึงนะเว้ย ไม่นะ
<laughs>
มิกาสะก็เมียกูนะเว้ยฟันตีนแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ย ไหนไหน
มิกาสะเมียกูเอือ
เจ้า เจ้า
เอาเมียกูคืนมา
เอ้ยอย่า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 เย
เย
ใคร้ทำอะไร
้
ไอ้กล้อง
ฉัน
แอนนี่เคยวิ่งควายไหมเนี่ย
ไอ้กล้องโหดว่ะสัตว์
มีกระสามันโหดอยู่แล้ว
นี่
เนี่ยกล้องผจญภัยก็อย่างนี้แหละรายการผม
แอนนี่เคยสระผมบ้างไหม
แม่งยุ่งหยงเหยิงเนี่ย
โอ้
ใครขี้ไม่ลาดมั่งยกพิมพ์เอโดยด่วน
เอ้ย
เฮ้ย
เออ
แอนนี่ มันเป็นเมียกูซะดีๆ แหกตุ๊ดมึงมา กูจะฟันตุ๊ดมึงอาจารย์จ้ะเอาเจียวมาให้กูซะดีๆเอือ ได้ข่าวว่ามึงเจียวใหญ่ไม่ใช่เหรอแอนนี่ กล้องโหดกล้องโหดกล้องฉายเดี่ยวโอ้โห เจ็ดมึงห้ามตายมึงห้ามตาย กูเกิดละ เจ็ด
นะ
โหกระตุกครับพี่น้องกระตุกครับพี่น้องพี่น้องผมตุกแล้ว แทนทะเลแดนแทนแทนแทน
เฮ้ยฉันไม่ตายง่ายๆหรอกเพ
โอ้
ไม่ตายง่ายๆเพตราน้อย
ตราน้อย ยิงที่ใส่นมมันเอ้ย
พุ่งพุ่ง พุ่งครับพุ่งครับผู้ชม
นม นมแอนนี่มีเชียร์ตุ๊ด
ต้องไปมุกเข้าไปในร่องมหัศจรรย์ของแอนนี่เว้ยเฮ้ยร่องมหัศจรรย์ เอาร่องมหัศจรรย์ลงมาเอาค้างค้างเอือเจ็ดห้ามตายหนีเร็วเจ็ดหนีเร็วหนีเร็วหนีหนีก่อนไอ้เจ็ดอย่าหนีมึงหนีก่อน มึงหนีก่อน กลัวไอ้เจ็ดแม่งตาย โอ้โห
เออ
ถึงกับกระตุกครับพี่น้องไอ้เจ็ดตายทีหนึ่ง
ตาย
มึงทำอะไรเพื่อนกูมึงทำอะไรเมียกู
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
กูไม่ตายง่ายๆหรอกโอ้ย
นี่เพตรามาแล้วเอเลน
เอือพอดีเลยเจ็ดหนีแล้ว หนี หนีเร็ว
เดี๋ยวตัวดีกว่า
แอนนี่
หนีเร็ว
เจ้าอย่ามาทำร้ายข้านะ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าแหวนที่ฉันซื้อมามีราคา5 ล้านบาท
แหวนเหี้ยอะไรสัตว์แหวนเหี้ยอะไร
โอ้ เฮ้ยออกนอกป่าแล้วอะ
มันเกี่ยวเหี้ย เอาชิบหายแล้วพวกเราก็ติดพวกเราก็สู้กับไม่ได้เลยเอามันมาหากูแล้วมันมาหากูแล้ว
เออตาย ออกนอกป่าเลยอะ
มันหากูแล้วมันหากูแล้วมันเล็งกูแล้วช่วยกูด้วย เสียวชิบหายเลยสัตว์
จริงจริงจริงริงจริงจริง
เจ็คเคซี่รายการดีดนตรีไทย
โอ้ ย ทำไมแม่งตายน้อยกันจังวะ
<laughs> เจ็ดเลยตายมากใช่ไหม
โอ้ยตายเหมือนเดิมเอ้ยอย่าตาย อย่าตายนะเอเลน อย่าตัดหลัง
อยู่บนเมื่อกี้อยู่บนบ่ายแอนนี่วะรู้สึกเป็นพระเกียรติเป็นเกียรติมากเลย อยู่บนบ่ายแอนนี่เอ้ยเมื่อกี้ตรงร่องมาจันพอดีเลยเว้ยเฮ้ย ร่องมาจันร่องมาจันขอซบหน่อยขอซบหน่อยเอื้อขอซบหน่อยเอื้อฟันเอื้อโอ้โหซบเป็นบุญตาเลยครับพี่น้องซบปุ๊บตายปั๊บเลยครับพี่น้อง แอนนี่แม่งหวงร่องมาจันว่ะ โหเจ็ดมึงห้ามตาย มึงห้ามตาย พอดี
อาร์มี่อย่าตายนะ
พอดี
อามี่อย่าตายนะ
อ่าตายได้เลย
อย่า
โอ้โหแม่งไม่ให้กำลังใจกันเลยเว้ยเฮ้ย แม่งพอมันเกิดแม่งตายได้เลย มึงไม่คาดหวังในตัวกูสักหน่อยวะไอ้เหี้ย
ไม่เลย
ไม่เลยเหรอ มึง ไม่คาดหวังใน
โอ้
ผู้นำ channel หน่อยวะ
โดนได้ไง ถ้าเกิดเขาให้เล่นแอนดี้ก็คงดีอ่ะ
โอ้
คอนเทนต์ไอ้เหี้ยแม่ง
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
อย่าตายนะเว้ย
จะไปแล้ว
หนี หนี
โอ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว โอ้ยเสียวชิบหายเลยสัตว์เอ้ย
ตายไปแล้ว
เมื่อกี้โคตรเสียวเลย โอ้โห เจ็ดกล้องห้ามตายนะมึง
แล้ว เออ
กล้องห้ามตาย
กากอง
ห้ามตายไอ้กล้องมึงห้ามตายไม่นะไม่นะโอเคกูเกิดพอดี
ตาย เออ
โอ้โห มันเล็งกูแล้วพี่น้อง
เอ้ยผมเกิดแล้วไอ้กล้อง
อ้าว
ไอ้กล้อง
งั้นไปเลยกัน
เมื่อกี้กูแม่งเกิดพอดีเลยสัตว์
ไปละบ๊ายบาย
ไปไหน
ขอให้รอด
ไปไหน
ไปแต่ขอบฟ้า
ไปจากฟ้าแต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
อามีหัวตืด
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มันตื้อสักหน่อยเย่เย่อารมณ์บ่จิกเลยมาตื้อสักที
อามีหัวตืดรู้เลยคืออะไร
กล้องไปไหนวะ
ไปแต่ขอบฟ้า
เอาดีๆเอาดีๆกล้อง เอากล้องไปแล้วครับพี่น้อง โอเค ซึ่งตอนนี้กล้องก็ไปแล้วเราก็ชนะนี่ได้แล้วรอบนึง งั้นสำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ เจส
วัด
สวัสดีดิ
สวัสดีครับ
โอเคเจสเคซี่รายการดีดนตรีไทย เอากล้องมาแล้วเหรอ
เอ้ยตาย
ใช่กล้องป่าวะโอเคสวัสดีครับ